จัดมาให้ครบนะครับ วันนี้จบทุกรุ่นย่อยนะวันนี้ผมมีสปอร์ตซีดานนะครับ Honda Civic เอฟ ซี นะครับเป็นสปอร์ตซีดานที่ต้องบอกว่าตอนนี้ราคาร่วงแบบร่วงเลยนะครับจับต้องได้แล้วนะครับฟรีดาวน์ทุกคันแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราปรับราคาใหม่ส่วนลดนะครับคันนั้นส่วนลดเยอะนะจาก เจ็ดแสน กว่าเหลือ หกเก้าเก้า แล้วสองคันสีเทาเพิ่งซื้อเข้ามาใหม่นะครับราคาเริ่มต้นที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท มีรุ่นย่อยนะ หนึ่งจุดแปด อี หนึ่งจุดแปด อี แอล แล้วก็ หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส นะครับสนใจคันไหนเป็นพิเศษนะครับเดี๋ยวไปชม detail รายละเอียดพร้อมกันเลยนะครับสำหรับวันนี้เป็น Honda Civic เอฟ ซี Sport Sedan นะครับหรูหล่อแรงภายในกว้างนั่งสบายแน่นอนนะครับสำหรับ Honda Civic นะใครที่สนใจนะครับไปชม detail รายละเอียดพร้อมกันนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเบสออโต้เนาะ แล้ววันนี้ผมจัดสปอร์ตซีดานมาให้นะครับเป็นสปอร์ตซีดานนะครับซื้อเข้ามาใหม่ สองคันนะครับแล้วก็พี่ใหญ่ตรงกลางนะครับเป็นรุ่น อาร์ เอส นั่นเอง นะครับก็ตัวนี้นะครับเป็น Honda Civic เอฟ ซี นะครับปี สองพันสิบแปด สิบเก้า เลยนะครับมีให้เลือก นะครับสามรุ่นย่อยเลยนะครับมี หนึ่งจุดแปด อี หนึ่งจุดแปด อี แอล แล้วก็ หนึ่งจุดแปด อาร์ เอส นะครับครบถ้วน นะครับทุกรุ่นย่อยนะครับกับ Honda Civic เอฟ ซี นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับสำหรับตัวรถสปอร์ตซีดานนะครับผมบอกเลยว่า Civic เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ น่าใช้นะเพราะว่ารถเนี่ยดูแลง่ายนะครับไม่จุกจิกแล้วก็อัตราเร่งดีนะครับภายในกว้างนั่งสบาย นะครับคันแรกนะครับ คันนี้รถเพิ่งซื้อเข้ามานะครับเพิ่งซื้อเข้ามาเลยนะครับตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับสีเทานะครับป้ายแดงมือเดียวนะครับเป็นรถหน่วยงานหมดเลยนะครับสามคันนะไม่ใช่รถบ้านนะครับ นะเป็นรถเช่าใช้หน่วยงานนะครับคันนี้ค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท นะครับห้าสองเก้านะครับรถเพิ่งซื้อเข้ามานี้เป็น อี แอล นะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์กระจังโครเมียมนะครับไฟตัดหมอกมีให้แล้วก็ตัวล้อแม็ก นะครับคันนี้ก็จะเป็นล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงานะครับรัดด้วยยาง Firestone นะครับรัดด้วยยาง Firestone นะครับรถสีสวยๆเลยนะครับ รถสีสวยๆนะครับเดิมๆบางๆทั้งคันเลยนะติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้ว นะฟิล์มเบอร์หกสิบนะฟิล์มเบอร์หกสิบเพราะว่ามอง มันทะลุได้นะครับ นะมีสีเทาสองคันแล้วก็สีขาวสองคันไอ้สีขาวหนึ่งคัน นะครับนะอันนี้รุ่น อี แอล นะครับก็จะมีตัวกล้องมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับไฟท้ายก็จะเป็น signature เลยนะครับเป็นไฟท้ายแบบนี้ เป็น signature ของเขา นะครับ นะรถสวยรถเดิมมากๆนะครับสำหรับ Honda Civic นะครับคันนี้ห้าสองเก้านะครับคันนี้ห้าสองเก้าเท่านั้น นะครับเป็น อี แอล นะครับได้เบาะไฟฟ้านะครับ เบาะไฟฟ้าคนขับรถปีสองพันสิบเจ็ดเอ้ยสองพันสิบเจ็ดไม่ใช่ปีสองพันสิบแปด คันนี้ปีสิบแปดนะครับห้าสองเก้านะครับผมนะ รถตัวรองท็อปนะครับสำหรับ อี แอล นะครับแล้วก็คันกลางนะครับคันนี้เป็น อาร์ เอส นะครับมันแน่นอนอยู่แล้วนะโฉมนี้ นะครับโฉม อาร์ เอส เนี่ยจะได้ชุดแต่งนะครับแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบ นะครับถ้าเป็นรุ่นปกติจะเป็น หนึ่งจุดแปด เป็น หนึ่งจุดแปด แต่ถ้าเป็น อาร์ เอส ปุ๊บเครื่องยนต์เปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ นะครับบล็อกเครื่องยนต์เล็กลง แต่ว่าทำงานควบคู่กับตัว Turbo Charger นั่นเองนะครับ ก็ ขับสนุกขับสนุกนะต้องเรียนแจ้งไว้เลยว่าขับสนุก นะครับแล้วก็กระจังหน้าจะเป็นสีดำ อาร์ เอส นะครับพร้อมโลโก้ อาร์ เอส สีแดงนะครับ แล้วก็ระบบส่องสว่างด้านหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ ถ้าเป็นตัว E กับ อี แอล เนี่ยไฟมันจะเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้ เป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ นะล้อแม็กของ อาร์ เอส นะครับ ก็จะได้เป็นอีกสีหนึ่งนะครับ จะออกเป็นดำๆนะจะออกเป็นสีดำๆนะครับ ออปชันก็ครบเลย Cruise Control นะครับ Honda Lane Watch นะครับ แล้วก็ตัวเบาะภายในที่เป็นเบาะไฟฟ้าคู่นะครับ ดีไซน์สปอร์ตนะ กระจังหน้าเป็นสีดำไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ คันนี้ก็ค่าตัวปรับใหม่นะครับ จากเดิม เจ็ดแสน เจ็ดแสน ต้นๆ นะ ก็ตอนนี้เหลือราคา หกเก้าเก้า ครับ นะ ราคาลดลงไปสองประมาณ สามสี่ หมื่นนะครับ เหลือ หกเก้าเก้า นะครับ ตัวรถปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับ คันนี้นะ ใครที่กำลังมองหานะครับสำหรับ Honda Civic เอฟ ซี นะครับ ผมบอกเลยว่าสีขาวเนี่ยน่าใช้งานมากๆนะชุดแต่ง body part รอบคันนะครับ สวยปิ๊งเลย อ่ะแล้วก็คันนี้นะครับ เป็นปี สองพันสิบแปด เหมือนกัน อ่ะคันนี้ปี สิบเก้า ขออภัยครับ คันนี้เป็น Honda Civic ปี สองพันสิบเก้า นะครับ แต่ว่าได้รุ่น หนึ่งจุดแปด อี นะ เป็น หนึ่งจุดแปด อี นะครับ ก็เป็นตัวแรกนะครับ เป็นตัว standard ตัวเริ่มต้น นะครับ กระจังโครเมียมไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะไม่ออปชั่นจริงๆ มันก็ไม่ได้ถือว่าไม่มีนะ มันก็มีนะ มันก็มีให้พอใช้งานนะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กอีกลายหนึ่งสำหรับตัว E นะ ล้อแม็กก็จะเป็น <coughs> เป็นกังหัน แล้วก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ จะไม่เหมือน อี แอล ละ นะครับ ไฟเลี้ยวที่แก้มข้างตัวนี้มีเหมือนกันหมดนะครับ กระจกมองข้างปรับความไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้นะครับ แต่ว่าไม่มีตัว Honda Lane Watch นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเริ่มนะ เป็นตัวเริ่มจะไม่มี Honda Lane Watch ที่ปลายกระจก นะครับ ทั้งสามรุ่นเนี่ยได้เป็นกุญแจ keyless หมดเลยนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อทั้งหมดเลย นะครับ นั่นรถสวยๆ สีเดิมๆนะครับ สีเทานะครับ มีให้เลือกกันสามคันด้วยกัน นะครับ ราคาเริ่มต้นในคลิปนี้ก็อยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็คือคันนี้ ห้าหนึ่งเก้า หกเก้าเก้า ห้าสองเก้า นะครับ detail รายละเอียดภายในนะครับ ใครสนใจก็ลองอยากดูรถทดลองขับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับสำหรับ Honda Civic รุ่น E นะครับ คันนี้รุ่น E นะครับ ได้ภายในเป็นเบาะหนังนะ เพราะว่ามันเป็น E ปี สิบเก้า นะครับ E ปี สิบเก้า จะได้ภายในหนังนะครับ นะมันจะมีภายในผ้าแล้วก็ภายในหนังนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ อันนี้เป็นปี สิบเก้านะครับ ภายในก็จะเป็นสีดำแบบนี้สวยๆ กิ๊บๆนะครับ เบาะไม่ค่อยมีรอยเท่าไหร่นะครับ รถปี สิบเก้า นะครับ คันนี้เลขไมล์หลักหมื่น นะครับ สีตัวรถนะครับ เดิมทั้งคัน เดิมทั้งคัน นะครับ เป็นอาร์กลมๆนะครับ รอยคีบต่างๆ อยู่ครบหมดเลยนะครับ คันนี้คือ Honda Civic เอฟ ซี นะครับ เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด อี นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น เก้าพัน บาท นะครับ นะรถสวยเดิมเลยนะครับคันนี้ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันหมดเลยนะครับเกียร์เป็นอัตโนมัติ ซี วี ที นะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ นะก็มีจอมีกล้องให้เรียบร้อยนะครับโหมดประหยัดน้ำมันก็คือ Econ Mode ของเขานะครับตามสไตล์ Honda นะครับรถเพิ่งซื้อเข้ามานะครับรถเพิ่งซื้อเข้ามานะครับนะพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับสำหรับตัว Honda Civic เอฟ ซี ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับวันนี้ก็จัดมาให้สามคันเลยนะครับห้าสองเก้า หกเก้าเก้านะครับแล้วก็ห้าหนึ่งเก้าคันนู้น นะครับนะ Honda Civic เอฟ ซี นะครับตอนนี้เราก็มีให้เลือกทุกรุ่นย่อยเลย หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด อี หนึ่งจุดแปด อี แอล แล้วก็ หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส นะครับสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก ครับ